ถ้าต้องเลือกแฟนหนึ่งคน ระหว่างคนที่มีรถกับคนที่มี Netflix พวกคุณจะเลือกใครกัน
ที่มีรถค่ะเพราะเราไปไหนเราจะได้ไปด้วยกันได้สะดวก
Netflix ค่ะ อยากใช้เวลาอยู่ด้วยกันสองคนค่ะ ไม่อยากไปไหน
เป็นเพื่อนกันแล้วก็แบบคนละขั้วเลย จะได้แบบไม่แย่งกัน ถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากๆครับ
แปลกๆนะ
<laughs>
คนที่มี Netflix ค่ะ จะได้ไปดูกับเขาที่ห้อง
ดูจริงกระเป๋า
ดูจริง
ไม่เอารถหรอ เราจะได้แบบไปที่ไหนด้วยกันก็ได้
นั่งรถประจำทางก็ได้
ไปแบบผจญภัยกับแฟนเลยว่างั้น
ถูกต้อง
มีรถเพราะว่าที่บ้านมี Netflix ก็ต้องเลือกคนมีรถอยู่แล้วจะได้ไปรับไปส่งเราไง
แล้วเราไม่อยากดู Netflix กับแฟนหรอ
ก็อยากดูสิ มีแฟนกับเราก็ต้องอยากดูเดี๋ยวซื้อไปดูด้วยกันก็ได้
ก็เราเลือกรถไง ก็คือเลือกไม่ได้แล้ว ก็คือเราเลือกรถปุ๊บเรา Netflix ไม่ได้แล้ว
เลือกรถแล้วแหละหรือว่าเราเกิดเลย
สรุปเปลี่ยนเหรอ แล้วทำไมเอา Netflix อะ
ก็ดูหนังกับเพื่อนจะได้ดูหนังกับแฟนแบบฟิน
เราไม่เที่ยว
ขอเลือกคนที่มีตังค์ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ ต้องรถหรือ Netflix
รถดีกว่า เพราะว่าเวลาเราอยากจะไปเที่ยวที่ไหนอะให้เขาพาไปได้
แล้วแบบเราไม่อยากดูหนังกับเขาเหรอ
ให้แฟนพาไปโรงหนังไง feel กว่า
คนที่มี Netflix ครับ
ไม่อยากดูกับแฟน
มันไม่มีไงดีมันไม่มีไงดี
Netflix ค่ะ เพราะว่ามีรถแล้วค่ะ ให้แฟนนั่ง
ไม่อยากดูหนังกับแฟนเหรอครับ
อยากดูกับแฟนค่ะ แต่มันไม่มีอ่ะเพิ่งอกหักมา
ไม่เป็นไรนะครับ
คนที่มีรถค่ะเพราะไม่อยากนั่งกับเพื่อนแล้วเพราะไม่อยากนั่งกับเพื่อนแล้วเพราะไม่อยากนั่งกับเพื่อนแล้ว
แล้วเพื่อนๆจะเลือกแฟนคนไหนกัน มาคอมเมนต์บอกหน่อยนะ